ถือว่าเป็นช่วงพักผม
We going out, not this right. We certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้ามาดูนะจ้า กลับมาแล้วนะคะทุกคนวันนี้เป็นการรวบตึงรวบเลยทีเดียวนะคะใช่ว่าฉันจะมาทำ reaction การคัมแบ็กของเหล่า soloist ของ K-POP นั่นเองตัวนี้จะกลับมาทำ reaction การกลับมาของ SOMI HYOLYN HYOYEON และ SOYOU ค่ะ อู้โซโซฮโยฮโยนะจะมาทำ reaction เป็นโซโล่ฝั่งนี้กันบ้าง แบบว่าเป็นช่วงโซโล่คอคัมแบ็กรัวๆกันบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่ SOMI ก่อนดีกว่า เอาแบบคนที่คัมแบ็กคนแรกก่อนดีกว่า ซึ่ง SOMI กลับมาครั้งนี้ก็เป็น digital single ที่มีชื่อว่า EXTRA นั่นเอง ใช้เวลานานอยู่แล้วก็เหมือนเพิ่งประกาศชื่อแฟนคลับไป ด้วย แล้วก็กลับมาในรอบแบบเกือบปีเลยปะหลังจากเพลงที่แล้วที่มีชื่อเพลงว่าเพลง Ice Cream นั่นเองก็ ฟังหน่อยมากๆอ่ะฟังฉันฟังน้อยมากๆเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูเพลง EXTRA กันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรของ SOMI นะคะ ไปค่ะ let's go โอ้โอ้โอ้ โห โหชีวิต robot girl เหรอ เออสะกดชื่อเพลง โอ้ โอ้ซาวอ่ะ มีความ synth อยู่นะ
클리셰로 가득 찬 story 널 바라보는 나 You let a taste of attention 나보단 camera
โอ้ โหเห็นปะ เดี๋ยวนี้ K-pop MV อย่างนี้กันหมดเลย
어느새 내 자리에 드리운 네 그림자 이젠 너 안 할래 널 again and again.
เพลงดี
Give me more, give me more 너무해
โอ้
언제나 주인공인 the end.
เหมือนเป็นตุ๊กตาที่แบบหนีปะ
Point if I'm your extra.
โอ้
Don't say no 더 아프니까 extra. 너란 영 화 속 난 그저 extra.
อืม
익숙한 듯 낯선 extra.
โอ้เพลงฟังเลยอะมันคือเพลงฟังนะ อ่ะสื่อถึง ผู้หญิงในอุตสาหกรรมเหมือนกันนะ
적힌 말들 넌 너밖에 몰 라 욕 하긴 여태서도 typical Gemini 따로 노 는 시선까지 내겐 다 보이는데 Try to give my heart to ya, but you want that
อ่ะเขาใช้ช่องเสียงเขาแล้ว บทแรกๆอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนเปลี่ยนช่องเสียงการร้อง ชอบเพลงนี้มากอะ
I Give me more, give me more 너무해 언 제 나 주인공인 the end.
พี่คอรัสดีมาก โอ้
So tell me, what's the point if I'm your extra? Don't say no 더 아프니까 extra. 너란 영화 속 난 그저 extra.
แอบมีความเต้น vogue หน่อยๆ
익숙한 듯 낯선 extra.
โอ้ระเบิดแล้ว โอ้เปลี่ยนลุคโอ้โหมีสายฝอมาก แล้วเขายิ่งสายฝออยู่แล้ว
X R A E X
เขากลับมาที่เดิม
I thought I was extra all along, baby. It turns out it was all just a little dream.
โอ้จบเลย จบไปแล้วการ reaction extra นะคะ ชอบมาก เพลงดีมาก เพลงฟังเลยจริงๆสำหรับฉันคือมันคือเพลงฟังเลยแล้วก็พอคือ recap ไปตอนช่วงไอศครีมหน่อยรู้สึกว่าเหมือนแอบ SOMI แอบเริ่มหลุดจากความเป็นตัวเองใช่ปะแต่พอเรามาเจอ way นี้อะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่การหลุดจากตัวเอง แต่มันคือการอยากทำอะไรใหม่ๆของ SOMI แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะอินความเป็นเพลงป๊อปต่างๆ ที่แบบมีความป๊อปแล้วก็เนื้อดนตรีที่เนื้อท่อนฮุกที่มีความเปิดดนตรีล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยเราอินอะไรอย่างนั้นมาสักพักของ SOMI แล้ว เรารู้สึกว่าเป็นก้าวที่นางโตขึ้นจริง ๆ แล้วก็ใช้แนว synth pop ที่เอามาใช้ในตัวเพลงนี้เรารู้สึกมันเข้ามาก เห็นความแตกต่างของช่องเสียงที่โซมีใช้ไม่รู้ว่าฉันพูดโซมีซอนมีผิดไหมนะ แต่ว่าพูดถึง SOMI นะคะเห็นความแตกต่างของช่องเสียงที่ SOMI ใช้ในช่วงแรกอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาเปลี่ยนช่องเสียงการร้องเหมือนกันนะไม่ใช่แค่แนวเพลงที่แบบรู้สึกว่าทำให้เขาโตขึ้น แต่ว่าพอมา part verse 2อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขากลับไปใช้ช่องเสียงเดิมมันเลยทำให้เห็นความแตกต่าง แล้วก็เห็นถึงความที่แบบเขาอยากจะ present ความเติบโตของเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพลงชอบเพลงมาก pre-hook ดีมาก hook ก็ดีมาก อาจจะไม่ค่อย feel EXTRA อะไรอันนั้นเท่าไหร่แต่เรามองว่าเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆมันคงจะ blend ไปได้ แต่ว่าชอบเพลงฟังเลยส่วน MV อ่ะ K-pop ช่วงนี้คือทำ MV อย่างนี้กันเยอะมากจริง ๆ งานเน้นงานภาพงานใช้คนเยอะๆๆแล้วก็การ layer หน้าอย่างนี้ แล้วก็มีคนเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเยอะกันมากๆ แต่เราชอบการคุมธีม MV นี้นะ มันแสดงให้เห็นถึงมันมี outdoor ด้วย แล้วก็ยังใช้ความเป็นแฟลชม็อบเป็นคนเยอะๆอยู่ แล้วรู้สึกว่างานภาพออกมา Impact แล้วก็มีนัยยะสำคัญหลาย ๆ อย่างในตัวเพลงนี้ด้วย ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงความเป็นผู้หญิงในอุตสาหกรรมหรือเปล่า เพราะว่าใน part แรก ๆ ก็จะมีความที่เป็นนางเป็นผู้หญิง แล้วก็สะบักสะบอมพยายามหนีดิ้นรนนิ่นรนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี part ที่มันนางบีบคอ แล้วก็ได้หายใจอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ต้องเป็นไปตาม standard ของสังคม เป็นไปตามค่านิยมที่เขาแบบเป็นกันอยู่อะไรอย่างนี้ดีชอบเพลงนี้นะ ชอบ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  ต่อไปกันที่คนต่อไปกันดีกว่ากับ HYOLYN นะคะทุกคน คุณแม่เขากลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่แบบ comeback wait wait ไป 11 เดือน ฉันชอบ Wait มาก แบบฉันรู้สึกว่า I don't wanna wait เป็นเพลงที่แบบ นางเลือกเพลงมาดี แล้วก็เป็นผลงานที่จึ้งๆเลยล่ะ ฟังฉันฟังบ่อยนะ ฟังอะไรร้องได้แล้วก็เขาชอบ choreograph มากๆด้วย ซึ่งครั้งนี้HYOLYN ก็กลับมากับเพลงที่มีชื่อว่า You and I หลังจากที่แบบ ย้ายค่ายเบอร์เดิม ย้ายบ้านเบอร์เดิมนั่นเอง ก็เหมือนแบบย้าย ออกจาก Brit Tree แล้ว แล้วก็มาอยู่ค่ายใหม่แล้วก็ขึ้นเป็นผู้บริหารแทนด้วย เออใช่ เดี๋ยวไปดูว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะกับเพลง You and I ไปค่ะ Let's go โอ้ยฉันชอบ MV อะไรอย่างนี้ Afrobeat เหรอ โอ้
어두울 때 더욱 밝게 yeah. 빛이 나는 별 처럼
ถ่ายที่ไหนโอ้ชอบไปทะเลมากไม่เคยมาไทย
내겐 항상 빛 이 나. 두려울 땐 널 붙잡고 하루 종일 꼭 안겨 네 옆에 잠들고파.
เพลงร้องนะ
우, 내 마지막 starlight 모든 순간이 하이라이트.
ถือว่าเป็นช่วงพักผม
우,
ปล่อยเพลงมาพักผม
허락해줄게 my life. 난 올인할래 whole life. 우. Hold on, hold on. 너 만 보여 누가 뭐래도.
โอ้
Hold on, hold on.
โอ้เป็นฮุกร้อง
기다 려 왜 내가 있는데. Hold on, hold on. 항상 말했지
โอ้ใส่ ambient เข้าไปด้วย
Hold on, hold on. My life before you too forever. You and I, you and I,
โพสคอร์ด
you and I, you and I, you and I. My life before you too forever. You and I, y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 ou and I. My life before you too forever. 어디든 데려가줘 빨리
โอ
Singing 불러줄게 매 일 비밀스런 우리 아기 Real good, real good, real good.
้ โห เก่งอ่ะ
어디든 데려가줘 빨리 Singing 불러줄게 매일 비밀스런 우리 아기 Real good, real good, real good. 우, 내 마지막 starlight 모든 순간이 highlight. 우, 우, 허락해 줄
ลองยากนะคะ
my life.
แอบเป็นเพลงที่ลองยากนะนะ
난 할래 whole life. 우,
Virgin เหรอ
hold on. 너만 보여 누가 뭐래도. Hold on, hold on. 기다려 왜 내가 있는데. Hold on, hold on. 항상 말했지 nothing better. Hold on, hold on. My life before you too forever.
ชอบ MV แบบนี้มาก เหมือน vlog
You and I, you and I, you and I, my life before you too forever. You and I, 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 my life before you too forever.
짠.
โอ้เป็น director ด้วยกำกับเองด้วยนะคะเนี่ย โอเค จบไปแล้วกับของ HYOLYN นะคะ ก็เป็นเพลงพักผมพักผมพักเสียง ปล่อยมาให้แบบฟังชิลๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา เพราะว่าเหมือนเป็นปล่อยมาสบายๆให้ได้ฟัง แล้วก็เป็น MV ก็ถือว่าเป็นเพลงเปิดค่ายฉันคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีของจริงรออยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้ แล้วก็นางก็น่าจะรู้ว่าเออปล่อยเพลงมาปล่อยแบบ feel feel จริงๆ ตอนเพลงก่อนหน้านี้เป็นเหมือนจะเป็น This is Love ฉันก็ชอบนะ ฉันชอบ ฉันฟังบ่อยด้วยเพลงนั้นนะเนี่ย ก็อยากให้ทำใยตัว ถ้าเต้น challenge ออกมานะ มันน่าจะทำได้ในช่วงของซัมเมอร์เกาหลีอะไรอย่างนี้ ก็ภาวนาให้แบบคน challenge นางฮิตก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าพอมา way แบบเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ย คนจะแบบจะ get จะซื้อนางหรือเปล่า แต่ฉันเอาไว้ใจเพลงนางตลอดยกเว้น No Thanks ฉันไว้ใจเพลงเลือกการเลือกเพลงมาปล่อยหรือว่าการเอามาร้องของนางตลอดไม่ว่าจะเป็น title หรือว่าเป็นเพลงพิเศษหรือว่าจะเป็นเพลงในบั้มอะไรอย่างเงี้ยคือ เข้าใจ taste นางแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อมั่นใน taste นางที่แบบใช่ตรง taste แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ยกเว้น No Thanks แล้วก็ MV ก็สบายๆชอบ คือดูได้เพลินๆมันเป็นเหมือน vlog นางไปพักผ่อนด้วยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นเพลงในคลังเหลือๆงั้นเอามาปล่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้เออใช่น่าจะเป็น feel นี้ เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพลงดีเพลงดีเพลงดี Afrobeat เพลงดีมาก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงฟังง่ายๆ แต่ก็ยังแทรกความแบบ ร้องยากๆอยู่เหมือนกันนะ แอบได้ยินอยู่บางส่วนยู เออตรงนั้นก็อาจจะแอบ ใส่ความเป็นให้รู้ว่าฉันคือ this is I am diva something like that ลงไปนะคะ โอเค มากันที่ต่อไปกันดีกว่ากับ SOYOU SOYOU จริงๆ ไม่ได้อยู่ใน plan reaction ฉันเลยแก แต่ว่ามันขึ้นหน้า feed พอดี แล้วก็จะทำ reaction วันนี้พอดีก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวทำดีกว่า SOYOU ย้ายค่ายแล้วเหรอ ไม่รู้เลย เพลง PDA จะเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆ ฉันชอบตอน I love her baby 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 อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไป reaction เพลงของ SOYOU กับ PDA กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร ไปค่ะ let's go โอ้ PDA เดียวกันหรือเปล่า เออ
Let's talk about all that lie. Let's talk about all that lie. Just give me that dirt, get a lot, B-I-P for R-P-D-A.
มีดีนะนะ
그 길을 남는 것, you know.
เออ
You feel me I love last night. That is why when I lose control, B-I-P for R-P-D-A.
CG นั้นกระดาษ
빨라지는 것 같은 시간. It's true, 잠시 남은
โอ้ เพลงสายฝ่อมาก
위험한 것까지 find out. 이름 대신 눈으로 불러줘. I wanna die, I wanna to be your bed. Yeah, nobody can do, yeah, nobody else. 한 번의 실수 계속 반복해 우린. Nobody can do,
เขายังแซ่บอยู่เลยอ่ะ
The shit with you, what a beautiful try. Let's talk about what that I like. Let's talk about what that I like. Just give me that dirt, catalog, VIP for RPD. Ay, 금기를 넘는 것, you know. You feel me I love tonight. That is why when I lose control, VIP for RPD. Ay, every night I'm thinking,
โอ้
I don't know my thing, I know my tension. 들킬 듯한
transition เมื่อกี้ดิ
더 장난스럽게 Our chemical habit 때로 무심하게 A chemical habit I can't stop my body. Yeah, nobody can do, yeah, nobody else. 한 번의 실수 계속 반복해 우린. Nobody can do, yeah, nobody
ไม่คิดว่าเขาจะมา way นี้อีกรอบนะ
with you, what a beautiful
MV ดีมาก
Let's talk about what that I like. Let's talk about what that I like. Just give me that dirt, catalog, VIP for RPD. Ay, 금기를 넘는 것, you know. You feel me I love tonight. That is why when I lose control, VIP for RPD. Ay, let's talk about it, let's talk about it, rush. Let's talk about it, lust.
โอ้
Let's talk about it, love. Let's talk about it, rush. Let's talk about it, lust.
แล้วดี
Let's talk about what that I like. Let's talk about what that I like. Just give me that dirt, catalog, VIP for RPD. Ay, 금기를 넘는 것, you know. You feel me I love tonight. That is why when I lose control, VIP for RPD. Ay.
เขาแทรก ad-lib ตลอด ลงทุนนะเนี่ย คือตอนแรกไม่คิดว่าจะมา way แบบสายเต้นขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพลงมีความเป็นสายฝอมากๆ เป็นเพลงฉันว่าแบบ back เดิมน่าจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาแปลงเนื้อมั้ง MV แบบไม่ใช่เล่นๆเลยอะเพลงอาจจะไม่ค่อย taste ฉันเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนการบ่นมากกว่าอาจจะเกอะไรเจอเนจะมันเหมือนการพูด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 อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ซึ่งก็ไม่ใช่ใน taste ฉันอยู่แล้วด้วย nature อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเป็น bridge เป็นต้นไปอ่ะคือชอบกันนะที่นางได้ ได้โชว์เสียงตลอดคอรัสตั้งแต่ bridge ไปยาวไปจนเกือบจบเพลงก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่มี part นี้มาไม่งั้นเราคงจะแบบอาจจะไม่ได้ get เพลงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ใช่แบบกลับไปฟังบ่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ส่วน MV ลงทุนเลยนะคะ ไม่ใช่ทำเล่นๆ ไม่รู้ว่าเป็นการย้ายค่ายมาครั้งแรกหรือเปล่า ก็เลยแบบลงทุนกับตัว MV นี้มาก แต่ว่าก็ได้เห็นวายอีกวายหนึ่งของ SOYOU นะ จริงๆ เราเห็น SOYOU ตอน Gotta Go แล้วอันหนึ่งที่แบบมีความเต้นๆหน่อย แต่อันนี้ก็จะมีความ swag เท่ๆ มากขึ้น ไม่เคยนึกภาพว่าเขาจะมา way นี้เลยสำหรับฉัน คือฉันเห็นภาพเขาเป็น สาวนักร้องเพลง OST มาตลอดอะไรอย่างงี้เออใช่พอมา way นี้ก็ ถือว่าแปลกใหม่อยู่นะ จริงๆ กลับมาเถอะซิต้า comeback สักทีเถอะค่ะซิต้ารออะไรอยู่ โอเคมาค่ะกับคนสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็คือมา HYO ของเรานั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ comeback Retro Future ไปรอบก่อน ซึ่งเพลงดีมากอยากให้ทุกคนไปฟังมากๆนะคะ เพลงดีมากๆจริงๆ 9 เดือนที่แล้วเนาะมีทัวร์ด้วยเหมือนจะมีทัวร์ที่อเมริกาก็เลยแบบเออปล่อยตัวเพลงนี้ออกมานะคะ ซึ่งรอบนี้ HYO ก็กลับมากับเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่า Yes นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แอบกลัวเพราะมีคนดราม่าเรื่องมิวสิกวิดีโออยู่ว่าไม่มีอะไรเลย ฉันก็กลัวอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวไปรอดูว่าจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉัน อยากจะโกรธ SM หลังจากที่ไม่ได้โกรธมานานแล้วคือ ก่อนหน้านี้ SM ปล่อยภาพว่า HYO จะมีทัวร์ที่ฝั่งอเมริกามั้งอะไรอย่างนี้ออกมาใช่ปะแล้วก็เป็นชุดใหม่ ฉันเลยแบบ <gasps> นี่แหละมาแล้วสรุปชุดที่เอามาปล่อยในตัวทัวร์นั้นอะคือชุดของ comeback นี้ มึงทำงานเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงเต็มปะเขาไม่ใช่ศิลปินของมึงหรออ่ะนึกออกปะ Bro are you okay อ่ะค่ะ let's go นี่ ชียืนละ เออ เอ้ย โอเค EDM เลย
When I'm in town, I hit the club. When I'm around, I hit you up.
แล้วชุดนี้เลย
I'm such a tease when I drop it like I do.
โอ
My cause is seen when I'm dancing like ooh.
้ เอ อ
Think you can guess?
โอ้ MV
Where I go next? Los Angeles, Bali, Hong Kong. Going all in, can you feel it? Love is calling.
โอ้ auto-tune เต็มที่
So baby, you should know that I'm feeling something. There's no question. You know the word. Yes, I'm saying yes. Gentle over stress.
โอ
Let's relieve the stress, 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 stress.
้
Yes,
เพลงสำหรับ เต้นแบบ
I'm saying yes.
โวก จริงๆ
Gentle over the stress. Got me saying 하나, 둘, 셋, yes, yes. I'm saying yes. Gentle over the stress. Let's relieve the stress, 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 stress. Yes, I'm saying yes. Gentle over the stress. Got me saying yes, yes, yes. I see it on your face, your lips are telling me who's place. Already in first place.
โอ้ย MV เรียกว่าแฟชั่นวิดีโอได้ไหม ก็อาจจะยังได้ไม่เต็มปาก
I know you like it.
มันเก่งเนาะ มันทำให้ MV ไม่มีอะไรให้มีอะไรอ่ะ
Can you feel it? Love is calling, and so baby, you should
เจ๊คนนี้คือใครน่ะ
I'm feeling
เออ เพิ่มอันนี้เข้ามา
question. You know the word. Yes, I'm saying yes. I'm gentle over these stress. Let's relieve the stress, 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 stress. Yes, I'm saying yes. I'm gentle over these stress. Got me saying yes, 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 yes.
เพลงโอเคนะ
I got a face like that,
โอ้อันนี้ดี
I got a face like that,
โอ้โหอยู่ดีก็มีไมค์ เออมีได้ก็มีอะไรก็มีไปเลยจ้า เออมีพาร์ท
If you feel it, say it, scream it loud. Going all in, can you feel it? Love is calling, answer baby. You should know that I'm feeling something. There's no
โอ้
Yes, I'm saying yes. I'm gentle over this stress.
วู้ได้เลยนะ
Stress, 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 stress. Yes, I'm saying yes. I'm gentle over this stress. Got me saying yes, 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 yes. I got a face like that,
ชอบท่อนนี้
I got a face like that, You know the word.
You know the word โอเค ขอบคุณนะ คือถ้ามาทำทัวร์ให้ไม่ได้เลย หรือว่ามาแบบ ไปเป็นดีเจแล้วคนไม่ดูเลยอ่ะ อันนั้นพอจะได้แบบ เข้าใจได้ที่แบบว่าทำไม MV ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่คือเขาทำได้ทุกอย่าง ไปออกดีเจก็แบบมีคนมาดูเยอะนะ หรือว่าทำทัวร์ก็มีคนแบบก็โซเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าจะมา way นี้จริงๆหรอ หรือว่ามัน direction มันคือความตั้งใจที่รู้สึกว่าเออไหนๆก็เราทำให้มันงบน้อยๆดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาตั้งใจ เราค่อยมาดูแบบทำให้มันเหมือนตั้งใจที่จะให้มันดูน้อยๆน้อยเกิน แต่เพลงดีนะ เพลงรู้สึกว่าเลือกหยิบเพลงนี้มาจากในคลังได้ดี เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงมันแบบมันบิวอะแล้วก็เป็นวายที่เราอยากได้จาก HYO อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยวายความเป็นมีความเป็น EDM หน่อยๆ มีความเป็น dance club หน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ แล้วก็ชอบท่อนเต้นเต้นติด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 อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้เพลงนี้มันดูมีอะไรมากขึ้น ดูไม่จืดมากขึ้นเออใช่ ส่วน MV ฉันไม่ขอพูดถึง ไม่อยากให้มาเป็น way นี้ว่ะ คือฉันนึกไม่ออกว่าถ้ามาออกจากค่ายแล้วแบบจะทำยังไงอ่ะนึกออกไหมอ่ะคือเข้าใจแล้ว SM มันก็เข้าใจมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมา MV แบบนี้มันแอบน้อยใจอ่ะ main มาแบบฉันมันน้อยใจอ่ะแกเข้าใจปะไม่ feel หน่อย ก็ประมาณนี้กับการ reaction soloist ทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าคลิปยาวอยู่แล้วก็เต็มอิ่ม ทุกคนได้ฟังเพลงโซโล่ของหลายๆ member เลยก็ยังไงที่เป็นแฟนคลับของทุกๆคนที่ฉัน reaction ไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าชอบเพลงไหนกันบ้างคิดยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะนันตันก็ yes นันตัน yes นันตัน yes ma'am SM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  yes ma'am ทำเปรตอะไร SM yes ma'am ทำเปรตอะไร
I'm such a tease when I drop it like I do. My cause is seen when I'm dancing like ooh ooh. Think you can guess?